ยายหนิงบอกเล่าเป็นชาวขลุงจังหวัดจันทบุรีแล้ว หลังเพิ่งซื้อสวนทุเรียนขยายอาณาจักรที่ดินเรือกสวนไร่นา
ยายหนิง
คุณแม่ของนางเอกซุปตาชมพู่อารยา นอกจากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์โด่งดังด้านคอนเทนต์ทำอาหารแล้ว
ยายหนิง
ยังพาแฟนคลับเพลิดเพลินใจไปกับอาณาจักรสวนเกษตรของคุณยายบนพื้นที่หลายไร่ชายขอบกรุงเทพมหานคร ต้องบอกว่าสวนเกษตรของยายหนิง มีพืชผักนานาพันธุ์เลี้ยงไก่ไข่ มีบ่อปลาเรียกว่าเป็นสวนที่อุดมสมบูรณ์มาก ล่าสุดในรายการครัวยายหนิงแอป 105 ยายหนิง ได้พูดแซวตัวเองว่าตอนนี้เป็นคนขลุงจังหวัดจันทบุรีแล้ว เพราะเพิ่งซื้อสวนทุเรียนและโอนที่ดินกันมาหมาดๆเลย รอชมความอลังการสวนทุเรียนของยายหนิงได้เลย เป็นคุณแม่ของซุปตา เป็นคุณยายของหลานหลานซุปตา และยายหนิงกำลังจะเตรียมขึ้นแท่นเป็นเศรษฐินีสวนทุเรียนแล้ว ต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่ดูแลกันและกันมาตลอดชมพู่จัดให้คุณแม่ทุกอย่างจริงๆ ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ